สวัสดีค่ะ ช่องยายwandee ชาแนลนะคะ วันนี้เรามาพบกับสองนางเอกดาวรุ่งแห่งบ้าน RB นะคะ นักร้องเสียงแจ๋วสวยน่ารักนะคะ น้องบีบุษกรจันทร์หล่มนะคะ แล้วก็น้องใหม่เขมมิกานะคะม่วนม่วนจวดจวด เต้ยลาหน้าห้านกับสองนางเอกสาวแห่งบ้านระเบียบวาทะศิลป์นะคะ ยังไงก็ ฝากเข้าเป็นกำลังใจให้กับเอ๊ะภักดีระเบียบวาทะศิลป์แฟนเพจนะคะ หรือว่าเอ๊ะระเบียบวาทะศิลป์แฟนเพจนะคะ แล้วก็อย่าลืมยายwandee ชาแนลและน้องๆทุกคนนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาชมคลิปขอให้มีความสนุกสนานเพลิดเพลินกับการชมคลิปได้แล้วนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ